ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส
แม่ลาน
ช่วงนี้กลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เชิญชวนประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนบูสเตอร์ เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันป้องกันการติดเชื้อ อาการป่วยหนัก และเสียชีวิต หวังทุกคนได้ใช้ชีวิตที่เป็นสุข และปลอดภัยโดยเร็ว และให้สามารถประกอบกิจการต่างๆ ให้สอดรับกับภาพรวมของประเทศที่กำลังดีขึ้น มีการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว รวมทั้งผ่อนคลายมาตรการให้เปิดสถานบริการในพื้นที่ 31 จังหวัด ขณะที่รายงานภาพรวมการฉีดวัคซีนโควิด-19 สรุปจำนวนผู้ที่ได้รับวัคซีนสะสมตั้งแต่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ถึง 7 มิถุนายน 2565 รวม 138,314,608 โดส ใน 77 จังหวัด แบ่งเป็นผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 สะสม 56,811,755 โดส ผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 สะสม 52,831,562 โดส ผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่ 3 ขึ้นไปสะสม 28,671,291 โดส กระทรวงสาธารณสุขพบว่าบางจังหวัดประชาชนยังได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นต่ำกว่าเป้าหมาย จึงได้กำชับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด รณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ครอบคลุมในแต่ละจังหวัดไม่น้อยกว่าร้อยละ 60 โดยประชาชนสามารถ walk in เข้ารับการฉีดวัคซีนได้ตามจุดบริการต่างๆ ทั่วประเทศ
ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส
แม่ลาน ค่ะ นะครับ
ดูแลสามอำเภอนะคะ ใช่ครับ เป็นสองอำเภอใหญ่ก็คือหนองจิกกับโคกโพธิ์ ใช่ครับ แล้วก็เป็นอำเภอรอยต่ออีก